มี FC ร้องขอเข้ามานะครับว่าอยากจะให้จอนนี่วิเคราะห์ คลิปของช่องหนึ่งนะครับผมที่มีนามว่านามสมมติว่าช่องมดนะครับ <coughs> บอกว่าที่เขาออกมาชี้แจงนะครับก็บอกว่าเป็นเรื่องดราม่าแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นดราม่านะเพราะว่าดราม่าเนี่ยมันเกิดจาก FC นะครับผม เขาบอกว่ามี FC เป็นห่วง ทักมาถามเยอะนะครับผมโน่นนี่นั่น นะครับอยากจะให้ชี้แจงหน่อยว่าทำไมต้องมา วิเคราะห์ คดีในช่วงนี้ เขาก็เลยทำคลิปขึ้นมานะครับคนกดไลค์ก็เยอะอยู่นะเหมือนเดิมของเขานั่นแหละ 3,000 นั่นแหละนะครับผม บอกว่า เขาขึ้นหัวข้อว่า FC เป็นห่วงทำไมมดถึงทำคลิปเชิงวิเคราะห์ มากขึ้นในช่วงนี้นะครับ ก็เลยมาตอบให้ ครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่ป้า FC ทุกท่านนำเข้าสู่ช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ เหมือนเดิมครับทุกท่านเข้ามาครบ1นาทีแล้วกดไลค์ก่อนเลยนะครับคอมเมนต์ด้านล่างหัวใจรัวๆ คอมเมนต์เถอะครับทุกท่าน แล้วก็ดูผมไปจนจบแล้วก็คอมเมนต์ด้วยเหตุและผลอีกทีหนึ่งถ้าคิดไม่ออกก็หัวใจรัวๆเหมือนเดิมในระหว่างที่ดูก็อย่าลืมดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปของคลิปท้ายคลิปจนจบนะฮะอย่าไปกดข้าม โอเค ต้องบอกแบบนี้ครับ ว่า ถ้าผมถอดแล้วนะผมรู้สึกว่าเขาแก้ตัวพูดง่ายๆคือเท่าที่ผมดูแล้วเขาจะแก้ตัวเขาจะอ้างว่าอุ้ยยุคแรกๆเลยเขาก็วิเคราะห์เหมือนกันนั่นแหละนะครับผมมันก็แน่นอนแหละเนาะเรื่องคดีเนาะใช่ไหมล่ะตอนมาใหม่มันก็ต้องการที่จะเข้าไปพูดเนี่ยมันก็ต้องพูดเรื่องคดีก่อนก็ต้องมีพูดบ้าง แต่ในเมื่อเลิกพูดไปแล้วนะครับผมเลิกพูดมาจะ3 ปีเนี่ยนะครับแล้วก็ถ่ายทำแต่ ละครชีวิต <laughs> นะครับผม เห็นไหมล่ะจู่ๆคุณมาเน้นตอนคดีจะจบมันก็แปลกใช่ไหมล่ะ มันก็เลยทำให้ช่องต่างๆนี่ คิดตามนะครับอุ้ย เกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมล่ะนะฉะนั้นแล้ว คุณทำตัวแปลกมันก็ไม่แปลกหรอกว่ามันจะมีดราม่าขึ้นไปหลายๆช่องที่เอาคุณมาพูดในทำนองแบบติชมหรือโจมตีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม แต่หนึ่งในนั้นผมก็ยอมรับว่าผมต้องเอามาวิจารณ์ในเชิงติชมนะครับ คือถ้าได้ดูแล้วคือเขาก็แก้ตัวประมาณนี้แล้วก็เขาก็อ้างถึงว่า ไอ สารคดีเนี่ยที่เอามาเปิดเนี่ยเอามาทำให้ดูเนี่ยนะครับผมเอาเป็นตัวอย่างเนี่ยเขาดูมา2 ปีแล้ว ซึ่งผมจะบอกว่าในเมื่อคุณบอกว่าคุณดูมา2 ปีเนี่ยทำไมคุณไม่นำเสนอตั้งแต่ตอนโน้นนะครับผมนำเสนอมาเรื่อยๆสิใช่ไหมล่ะถ้าคุณต้องการความจริงความถูกต้องความเป็นธรรมเหตุและผลของคุณนะครับผม คุณต้องนำเสนอมาตั้งแต่ตอนนั้นให้สังคมได้เข้าใจไม่ใช่ว่าจู่ๆคดีจะจบคุณมา เสลอตอนนี้นะครับผมมันก็ไม่ใช่ มันก็เลยดูแปลกนะครับผมว่าทำไมคุณต้องมานำเสนอตอนนี้และอีกอย่างมันเกี่ยวกับการยกฟ้อง เกี่ยวกับ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ใช้แล้วไม่เป็นผลหรือไม่ดีในยุค 40 ปีที่แล้ว นะครับถามว่า FC ของคุณน่ะนะครับผมก็จะคิดว่านั่นไงเห็นไหม สุดท้ายแล้ว ก็เป็นแพะอะไรทำนองเนี้ยเขาก็ต้องคิดแบบนี้อยู่แล้ว นะครับ สิ่งที่คุณทำคือมันผิดเวลา เข้าใจได้ยังมันผิดเวลา นะครับแต่ถามว่าสิ่งที่คุณนำเสนอผิดไหมมันไม่ได้ผิด นะครับแต่มันผิดเวลา นะครับจังหวะและเวลาที่คุณเอามาเนี่ยนะครับผมมันผิดตรงนี้แหละ นะครับ แต่พวกคุณอาจจะมองว่ามันไม่ผิด นั่นคือความคิดของพวกคุณส่วนความคิดของผมคือผิดไง นะครับ มันผิดวิสัยผิดปกติเข้าใจไหมครับ ในเมื่อคุณบอกว่าคุณดูมา2ปีแล้วคุณก็ต้องควรนำเสนอตั้งแต่2ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน นะครับ ใช่ไหมนี่คุณบอกว่าเนี่ยเหลือเวลาแค่2เดือนเนี่ยก็2เดือนก็จบเห่แล้วคุณบอก <laughs> เมื่อกี้ ช่องมดบอกนะอีก2เดือนจบเห่แล้วนะครับผม อันนี้ผมเติมเอานะครับว่าจบเห่เนี่ยเขาบอกว่าอีก2เดือนก็คงจะไม่ได้พูดแล้ว นะ คิดนะทุกท่านก็บอกอีก2เดือนเขาจะไม่พูดแล้วนะครับผมก็แน่นอนแหละว่า มันก็จะตัดศาลก็จะตัดสินใช่ไหมล่ะ ก็คงจะจบไป นะครับ นะ ถ้าผมมองอ่ะผมคิดว่า มันเป็นเขาบอกว่า2เดือนสุดท้ายแล้ว นะครับก็คงต้องกอบโกยอ่ะกอบโกยทำอะไรทำคลิปนี่แหละครับผม มีอะไรเอาให้หมดตอนนี้สะสมให้หมด นะครับเพราะว่าหลังจากจบไปแล้ว แน่นอนแหละ FC ส่วนหนึ่งก็จะหายไป นะครับผมก็คงจะตาสว่างกันบ้าง นะครับ ต้องมีตาสว่างกันบ้างแหละขนาดองคุลิมานเนี่ยตัดนิ้วนะครับผม999นะครับผม อีกนิ้วเดียวเนี่ยจะตัดพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ยังได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับผม นะ ฉะนั้นแล้ว <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ฉะนั้นแล้วคนที่มืดบอดอยู่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ ซีเรียสแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องพูดเอา FC ฝั่งไหนของใครหรืออะไรผมไม่สนอยู่แล้วสำหรับผมนะ ผมเอาข้อเท็จจริงมาพูดเป็นหลัก เรารู้ว่าตัวเราทำอะไรฉะนั้นแล้วผมก็เลย พูดตรงไปตรงมานะครับ กับ ทุกฝ่ายอยู่แล้วอะไรที่ผมรู้ผมก็พูดนะ อย่างเรื่องตาผมก็พูดไปหลายรอบแล้ว บางอย่างมันก็เป็นคอนเทนต์บางอย่างก็เป็นการเรียก กระแส ความสงสารหรือสร้างเรตติ้งสร้างคอนเทนต์เหมือนเมื่อก่อนนะยกเท้าใส่กันผมก็เคยยกตัวอย่างเคยพูดไปแล้ว นะครับ สร้างความสนใจเฉยๆบางทีบางเรื่อง ฉะนั้นดราม่าเรื่องปิดช่องที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องปิดช่องเรื่องที่แบบช่องมีปัญหาไม่ใช่ช่องโดนปิดนะช่องมีปัญหาเนี่ย นะครับมันก็ไม่แบบ ต้องขนาดนี้นะครับผม หรือถ้าเกิดว่า รู้เลยว่าใครแกล้งปิดอะไรเงี้ยก็เอามาพูดก็ว่าไม่ว่าหรอกแต่นี่จะไม่รู้เรื่องยังไงนะครับผม วุ่นวายกันไปหมดทีเนี้ย แล้วตอนนี้ก็ ด่ากันไปโต้กันมาอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็คนในครอบครัว อยู่ดี แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะครับ เอาจริงๆนะเขาก็บอกอยู่ว่าส่วนใหญ่ช่องเขาคนติดตาม 300,000 ใช่ไหมนะ 300,000 กว่าเกือบ 400,000 นะ บางส่วนก็ติดตามคดีบางส่วนก็ติดตามชีวิตเขาแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ติดตามชีวิตเขาเพราะว่าหลักๆเลยในช่วงที่ผ่านมาเขาก็ทำแต่ ชีวิตใช่ไหมล่ะถ่ายทำละครชีวิตเขาเนี่ยนะครับจะละครน้ำเน่าหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ชีวิตของเขานะครับ ผมก็คงไม่ต้องไปเจาะตรงนั้น แต่ที่ผมวิเคราะห์ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเขาติดตามชีวิตเขาแหละจะบอกว่าเรื่องคดีผมว่า น้อยมากคดีเขาไปดูช่องอื่น คดีเขาไม่ดูช่องมดอยู่แล้วนะครับเขาดูการลำของคุณดูการถ่ายทำชีวิตสนุกสนานบันเทิงเริงใจ โน่น นะครับผมและผมเชื่อว่า FC กลุ่มนี้ก็คงอยู่แหละนะฮะในบางส่วน แต่ถ้าคดีจบถ้ามีคนตาสว่างก็จะอาจจะมีคนถอยบ้างยิ่งคุณมาพูดคดีแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้คุณเสียผมบอกเลยไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นแต่คุณอาจจะมองว่า ถ้าเกิดว่าศาลตัดสินมาปุ๊บนะฮะผม ใครผิดไม่ผิดยังไงออกมาตอนนั้นคุณกลัวว่าคุณจะแย่หรือเปล่า นะครับผมในสายตาของพี่น้องประชาชน FC นะครับคุณก็เลยอาจจะ มาสร้าง ความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อมั่น ให้กับคุณเท่านั้นเอง เท่าที่ผมดูนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ เขาดูมา2 ปีแล้วเขาต้องนำเสนอไปแล้วนะครับผมต้องพูดสร้างความเข้าใจให้กับ FC มาก่อนไม่ใช่ มาพูดแบบมาอ้างว่าพูดเป็นความรู้โน่นนี่นั่นนะครับมันไม่ใช่ความรู้หรอกแบบเนี้ย นะครับเจตนามันชัดเจนครับ นะคงไม่ต้องอธิบายเพิ่ม แต่เอาเถอะ นะครับผมรู้ว่ากอบโกยคลิปช่วงนี้กอบโกยคลิป เพราะถ้าคดีจบยอดร่วง ยอดตกกันหมดผมบอกเลยแม้แต่ช่องจอห์นนี่ก็ต้องตกอยู่แล้วยอมรับแต่ในเมื่อผมทำหลายข่าว ข่าวนี้ตกข่าวอื่นก็ขึ้นนึกภาพเห็นไหมครับ คือผมสำหรับผมแล้วผมไม่ได้ซีเรียสแล้วผมไม่จำเป็นต้องแบบมา อวยใครนะครับไม่จำเป็นเราเป็นนักข่าวอิสระ นะครับทำงานคนเดียว ยืนยันว่าทำงานคนเดียว นะครับไม่ได้แบบขึ้นตรงต่อใครหรือเป็นลูกน้องใคร จอห์นนี่ไม่ใช่ ยืนยัน ทำข่าวเพื่อประชาชน แต่การทำข่าวนี้เราก็มีรายได้จากการทำ YouTube อันนี้ยอมรับ นะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องไปอวยเอายอดวิวนะครับ ใครก็ตามหน้าไหนก็ไม่สน นะครับพูดแบบนี้เลย ฉะนั้นแล้ว ก็ติดตามกันตอนต่อไปครับทุกท่านบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ